ใช่นี่มีแนวที่ถามนี่ยเอฟทีเพิ่นว่าคือก้อนน่นี่ไหมใช่ผมว่เดี๋ยวโอว่เนี่ยเดี๋ยวขึ้นอีกแถวปุ๊บก็เหลือสลับอีกเอาเอาอันบอกบอกเหตุผลเพิ่นก้อนนั่นน้อยเพิ่นสิว่าอีกอ๋ออ่าอ่านี่เดี๋ยวก่อนขึ้นอีกแถวเดียวอีกแถวเดียวแล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวก็อนเอะะเททับบนแล้วก็ตอนนี้ก็ตนสลับโอ้ใช่ว่าตัวถ้าว่าตัวนี้มันนะห้องห้อบนสลับก็ได้ไหมเออไม่ลับเออเพราะว่ามันยังเป็นอยู่ช่วงรุ่มบ่ โอเคนอนพี่น้องเนาะเปิดภาพขึ้นมาในมือนี้นอนพี่น้องเนงาะกมาพบมาพ่อกับทางซองของบ่าวตาบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วเนาะังไหนบ้านนี้โอ้ยแรนตัวต,วตัวมาแล้วเอาสบายดีก่อนโดยโอ้เป็นจะได้ดินนะเพิ่นมาชงแล้วบ่มาเลยเออได้จักรองได้สี่ได้สี่กองเอออ่าอ้าวเนาะ ได้เพียกได้ชาวบ้านนี่เนาะส่วนได้จะกองเลยได้ฮะได้เครื่องได้เครื่องชวนน้ำข้าเจ้าอยู่บ่ชวนชวนอยู่บ่ชวนไอ้แม่เจ้าใหว่าเจ้าขี่คานว่าสิน้องบุญเธวีดุว่านไหมเห็นบ่เอาไปซื้อน้ำก้อนอืมแต่ว่าเอ้าชาวบ้านชาวบ้านชาวบ่าวตาเป็นอาจารย์นี่ใช่คะแนนผู้นี้หลายว่าเราขี่คานนั่น แรนมาลัดนี่ก็แล้วตอนพอไปเห็นงานก็นไปล่างกระตุกอีกอา่านั่นนี่ก็เห็นแต่น,น้องพุ่นพุ่นีแรนลัดเนี่ยเ,เดี๋ยวให้มักีฟอ๋อว่าหยอกดอกพี่น้องเลยฮะเนาะใครดอกสับมีดินมียางมาแล้วก็อา่าเขาก็มีเรื่องเห็ดบาดน,นีรก็บม่ได้ยูทิชื่อพี่น้องเลยเอาทางใดก็ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้องเอฟซี FC. ดันเบิร์ตสุขุสุคนพี่น้องเลยบอกว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนําเดอ้อพี่น้องเดอ้อกาเงี้ดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องของบ่าวตาบ้านเฮาคือเกา่าเนาะพี่น,อน้องเนาะเมื่อวันนี้ก,ขกววนน็ขึ้นมาเฮืออน่าน้องบุญทวีเพิ่นพี่น้องเลยเนาะกาถือว่ามีดเนาะขึ้นมาแล้วพี่น้องเลยแล้วก็เดี๋ยวสิถามทั้งอ้ายเรานําอยู่นนเนาะ NFC เพิ่นเมินมาหลายว่าวิธีการก็ของอ้ายเพิ่น โอยากคือตามลักษณะแบบใดโดยทั้เนานะมันโคประสลับอินบ็อกซ์พี่น้งนะองเนาะแต่ว่าเราตา้าก็เคยเห็นเยอะทีนะ้างคนแต่ละคนหรือว่าจากนี่เคยเห็นมาเกิดการสลับดินบล็อกนะพี่น้องสมมติว่ามันเป็นขอบเ,เป็นขอบนนะอย่างนีะเราประเทศเลี้ยงเท่านะเราอ,อ็จะต้องสลับสลับสลับปูนนะนะนเ,จจะเนาะแต่ว่าแยกไป นี่เคนกแ้คไรับเยไปเลยคือว่าลเนาะไปจะไปทำเพื่อว่าเราจะสร้างกันกินเข่าแลึิ่งเลอไปลนะเบออ่ามนี่ได้ขาพูดพ่อมเอขาดดวาสาีมีมีใาเว้แล้ะ่ยังยอะ อะปั่นเงินกินเนาะเอประตูออกมาเยอะป่ประตูต้องออกมาอยอะอืมไอเนาะแม่เจ้าอยู่เลยดิพอกับแม่เจ้าอยู่แล้วก็บัวมาเลยว่าดอกพอได้พ่อหยอกแล้วดอกพี่น้องเลยพื้นเราหลายกว่านนี่เล็กได้มีละเล็กเล็กก็เล็กจะโป้เอ็นะอ๋ออันเล็กก็อนนะ khi bên hãy bà nó hai phụ nhảy thang bota ta soi to từ đế về sàn và thang bota lấy cái phụ độc nữa phụ thắt mí phía đó các bộ mí phụ lắc phụ nhảy tập thang bota là được đây thôi nát đi ông ai hừm hừm khác là khác là bạn này ดินก็งามคักรีนนี่ฮะปลูกพักใช่นี่โอ้ยถ้าสมมติว่าปีนี้ผมได้หลังค่ากับเจ้าปลูกพักจะได้ไายเด้อโดยเนาะสบายดีสบายดีสบายดีน้องบุญทวีเออาแต่ว่าปีนี้ผมได้มงหลังค่านะปลูกพักจะน้ำว่ะพาพักบัวพักหอมพักบัวพักหอมนี่เป็นราคาคือแพงเนี่ยยามนมันอ่ะฮะ แล้วอะไรอกอ่ะฮะูกลูกแม่แม่งามเลยเลยผักนี่อ่าตองละสิบพันนะในหน่อยหนึ่งผักบัวผักหอมนะแต่ก็อ้ายนี่มีแนวที่ถามนี่ f เพิ่นว่าคือกอน่นี่เ่นเดียวเนี่ยยวขึ้นอีกแคปิงแล้วเดี๋ยวจลบอีกอ๋อ เอาอันบอกโบกเหผลเพิ่นก่อนนะน้อยเพิ่นสิว่าอีกอ๋ออ่าๆ่นี่เดี๋ยวก่อขึ้นดิแถวเดียวดิแถวเดียวแล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวก็เทกระเทีทับบนแล้วก็ตอนนี้ก็ตะหลับโอ้ชาว่าตัวชาว่าตัวนี้มันน่ะเฮางห้องสลับก็ได้แม่นบ่เออไม่สลับเออเพราะว่ามันยังเป็นอยู่ช่วงรุ่มบ่อ่ารุ่มเออเดี๋ยวบนขึ้นไปข่อที่นับเพื่อจะหลับจ้ะเออเพราะว่าเพิ่นว่าเฮ้ยเห็นแล้วนี่มันมันสิแข็งแฮงบ่สินะ เลือดไหลหมดเอ่ออ er er ืมอืมอืมแต่ว er ่าแต่ว er ่าเล็กดิยังบ่เล็กเบิดแล้วเบิดแล้วพี่นน้องเาะไปอยู่เฮียนเพราะว่าถ้าเขาถ้าเขาได้เล็กนี่เขากระชได้โก้ไปเลยเลยอยู่เนาะแต่ว่าเอ้าบัดนี้อุปกรณ์เครื่องเครื่องมือเจ้ายังยังยังตัวใดที่ว่าขาดเหลือในการ อุปกรณ์เฮ้ดเจ้าด้เครื่องมือเจ้านั่นตัวที่มันจําเป็นเอ้าช่างต้องมีเอ้าสมมติว่าเกียงมีกี่กี่ยงสากสากอะแต่กระามเรียมมันต้องมีเนาะแต่ว่าเจ้านี่บ่มี่ยังตอเนี้โอ้นัะนแสดงว่ามันแ็ยังยังบอสมบูรณ์ยังบอเป็นยังยังบอแบบในนาบ่เป็นช่างนะช่างนะเป็น แต่ว่าเครื่องมือที่ชีเห็ดน่มันโบพอบเออมันก็เลยเปล่นไปง่ายๆเพราะฉะนั้นถ้าเ้ามชีเห็ดนี่ต้องหนึ่งมีสากมีเกียงมีกระบะนั่นปูนเนาะแล้วก็มีอันสามเหลี่ยมเออถ้าได้สามตัวนี่นี่โอเคเาเนาะถ้าว่าถ้าว่าใส่งบชื่อนี่ประมาณเท่าไดเด่นว่าเนาะ รวมแล้ว2,000ประมาณ2,000บาทเพราะว่าสามเลียมสามยังมันแพงไงเนาะเออ2,000บาทลอี่นาโอ้มึงไงาเด็นไะได้เชาอะไรเป็นไข่นะเช้าเลย

มันยากตีกันไช่ตีกันคือมาเก่งใช่ห้วยสร้างว่าแหี่อืมตีกันเจ็บปวดอ่อ่าปวดได้สิไปเห็ดอ่าเจ็บอ่ายากเน่าเงยไม้แล้วอ่มีแต่คือทำว่าแหละโอ้เจ้าซื้อพักหอมพักบัวมาปลูกแค่นี้ป้าดคืนทืนเลย แต่ว่าถ้าแต่ว่าถ้าคืออยู่บ้านพีนไดนอยู่แถวนี้กับบุหู้แล้วแต่ว่ามันกิดสิเป็นราคากันตีไาอยู่บ้านพีนนี่หว่วยเพิ่นได้ลดเป็นขั้นได้เคลื่อนเป็นหลัง็ัอ้อนปลูกพักนี่ไดแต่ว่าบ่อวาน้ำบ่อตาผู้บ่เคยปลูกพักนี่ห่วยจำเปาปีใช้หควา้ยแล้ว่น้องเนาะฮ่บ่เคยแต่ว่าเห็นโยเห็นเพิ่นเห็นเพิ่นเฮ็ดเพิ่นบ้านาาพีนนะเพินพ่นเอาพักเป็นอาชีพ แต่ว่างามผลเจ้าต้องเลือกปลูกพักที่เป็นราคาอย่างวะหอมป้อมกับหอบัวเท่านั้นที่แบบโอ้ช,ชุดเลยงามผลนะหอมหมักเพชรหมักเพชแต่มันใช่เวลาเอามอแบบตลาดต้องการโจโอนะตลาดต้องการตัวไรก้อนแบบเฮาแบบฮัจแบบแบบวดเท่นั้นเลยมนไว้ชุดเลย คือคือเว้าเมื่อวนั้นเว้าอยู่เพิ่นเอาเขามาจาอที่กับเคียเคียเคียวเขาหลดหลดง่ายแท้เคี่ยวเขาตัวนะว่าโดยพี่เขาจังคอยซุกนะเอาแล้วแต่วิชาการไพมันดอกฝนตกอยู่โบทางนี้นะคืนนี้ปลาทางบ้านพอได้กินอึ่งย้อนได้ พอสาวฝนเพิ่นได้เก้าโตสิบโตคืนนี้พระเจ้าก้านกบก้านเขียดอ่าใสเห้มันสวดโลดเผื่อมันโยบลงปอดเออเจ้าการเออเล่งเลยเออเอาไม่ใส่หลายโลดเริ่มจัง นึงเป็นยูบเลย่้เอาไปทีหลังออบบ่อเอ่อ่บ่บัดบัดดินแล้วาคากลีนี่มัมนที่แบบที่ยางดิน,นพนผ้านะอันนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นจกถือบอลมันคักอันนีู้กทัอยู่เาะนวะมนผู้เพิ่นปลูกพ,พ,พ,พักนะเพิ่นต้องการดินมาบที่ไหน พอพอมันถือกน้ำเดี๋วมันฉีดแบบพุยแล้วแร่ตัวนี้นะเมื่อยเลยโอ้คนบักกำก้ามหนึงกับเมื่อยเลยอ่าในาหนึงเล็กเรากัแสดงว่าเล็กนะเบิร์ดแรกมันบอ้าวันนี้เออบิร์ดก่อแล้วใช่เนาะงบงบน้องเขาอ้ายเพิ่นกับเบิดแล้วเนาะนัมเมลีกับเบิดแล้วมันน่าไม่เตียงเด้ น้ำในเตียงเพิ่ว่ายังบ่บอกเหลืออยู่นะเหลืออยู่พันบาทเออน้ำในเตียงยังเหลืออูพันบาทพี่น้องเลยแเื่อวาบราเ่มบอลลี่กัเบดเลยเออกันทรล้บวว่าทรสองพนทรดินเข่านี่วะรับถหนึ่งรอยพี่น้องเนาะสรถกับสองพันอไปโอ้าัี่พิกัน มินลายอยู่อยากให้ผู้ใหญ่เขาทั้งบอตาดิบุษันเนาะบัดโมมีนี่แหละพี่น้องนบอตาจักรีว่าจักรีไปว่าได้ไดมีแต่ว่าเพิ่นเบิ่งเพิ่นชมอยู่เพิ่นซอยเพิ่นกระชอยเพิ่นบ่ซอยบ่ตาบ่จักความสิว่าแลยอ่าเห็เด้อนี่อ่าถ้าถ้าเอาเงินปลูกพักนี่แหละพักพักบุษันปลูกอี่ท่าเงินื่อนเลย แล้วพอแห้วันนี้ชาวมีเพิ่นกระไรทั่วเพิ่นกระได้ปลูกพอได้กินนี่แหละนั่นกระได้ก็ได้เก็บกินย่ำผ้าย่ำผลแต่ว่าแต่ก็ได้ลีนะเห็นเพิ่นปลูกอยู่บ้านพีนะแบบว่าปาาอ่เห็นเพิ่นนี่ได้เพื่อนเป็นหลังเลยบอกว่าไงเราเอาถูกไหมนี่ แล้ว่าวาชะใ้ตัวนี้แหละตัวชุ่ม้วนะเออมันก็แนวมันแล้วแนวคิดเจ้านั้นได้บอกว่าเอาทางในก่อนมันก็ได้ยูอัน้างไหนจะไปชะมันจ่อเลยดิอกรหน่จกดึงลงดึงลงล้วก็สุกก็สบายแมันบริสาไหมดิบริสายไหมโอ้โหตู้บอกไม้เชื่อชันอตูไม่พิชากันไงกูนี่นี่ โอ้ยเราเห็นกวดกูนี้เราเพื่อเราได้ครับรถใหม่เดี๋ยวเราก็ลุกไปลุกไหวแล้วมาบวมเห็นนาแล้วเนาะเห็นแล้วมาแล้วยังบวมพูดระเบิดทุกวัาดอกเอาการได้แล้วกอนความจริงเราก็บบัวม้าเลยเอะเมย์พ่อกับม้าเลยงัวเราก็หายเลยแล้วก็ม้าเลยเนาะตะกี้ยังว่ามาเบิ่งลานตะกี้ยังว่ามาเลี้ยงงัวเราอ่ะใช่ว่ะตัวนี้นี่บ่อยคักมานได้ผลผ้าได้เลยดิฮะ ว่าสิว่ายอกเราโย่เรามักชวนไปหาอยากกินปิ้งนกเออธรรมดาแล้วเนาะมีเบี้ยคนละคนมาเราเราบัดเราบัดให้คนหาเงินเก่งเราคนหาเงินเก่งเราเราไปขายกับไฟกับอย่างงานบุญวันชิ้นวันแต่ละ เออเรามาลงวันนี่ป่ะบ้าโบับมเลยโอ้นี่ก็มีได้ปูนองไฟปูนงไฟบ้านนากอยบี่กเจ้ากก็ดอกยันเจ้าไปร่าไปมือหววหวเ้อจำคือให้เพื่อนดันนี่รถนึงเทไรจะเอื้อที่นึ้อหร้อยเดีอยเนาะมนจ้ามันเด็ดูน้ำเ็ดชัก ปลูกเป็นให้คนดิบปูใช่กุ๊บเลยจ้างจ้างไหนแม่หลุดหลุดหละอันชิพพันบ่าวศุกสุกซอยจ้างวะโอ้ยเพราะว่าเอาแต่คือว่เอาหย่าใช่โอ้โหให้เจ้าเนาะไพ่เลยเมื่อกบดีแล้วอันงัวกินบดหืมโอ้ยว่าแต่เพลงเฟืนชื่อดอกคน คนนี de wall, de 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 er ่ค <wa> ือจดกว่าได้ก็ว่าได้คนนี่ฮะเอาเนี่จะว่จะเอาบัดส่วนไปเอามิมเหมือว่ายัดแล้วจะก่อไหมครับโอ้คักเนาะหน้าเมือนวานู้น เ็นาบางใหญ่ก็ได้หอไซอดอล้ได้ซุงหงอะแปะคนไปบเป็นึ่งบ่บ่คอยของจังเอเจอึ่งเตาไข่ไปเหรเนาะคือบ่าวจดึ่มไปาได้นะกคอยอันมเฉาะน้ำม้มนก็ยังอยู่เอมิได้ฮะมีมหรอเองมันตอดแล้วะันเขาไก่ป่นมันเด่มันไล่มิ่นแมนบ่อเน่งก้อนเนี้ย

แบดสองสองมือส <si ิแล้ววะหรือเนาะฮะเกณฑ์บ่าอย่างต่ว่าคือแต่ว่าคือมีเล็กนี่แห่ไอ้แล้วก็เลยเลยนี่กระห้อยกับเกินทีหนึ่งคือระเบ้าเนาะแต่มีงบต่ว่าคักแท้กอะกุญแจมันต้องมีเล็กมีบานมังกุดหน่อยเนาะแล้วก็เครื่องมือแล้วก็ต้องมีกระบะปูนแน่พี่น้องเนาะกระบะ แต่กีกก้อังแต่ก้าน้ำเทียงมันจังได้เมื่อคืนนี่นอนจัมมง้งงงเมื่อคืนเลยนอนจั้งงงเมื่อคืนน,นี่เมือาา่อคืนสี่ทุ่มสี่ทุ่มเอาเดึกแะได้เวยงดเป็นไข่ได้น้องบุญทวิสกันมันเป็นไข่ยันจอยเออเพื่อนว่าอย่ออากิะนอนดึกแล้วก็อยากจริมเกมร้ายนะ้อยตาดำ อ้าวนังง่นงไงเออนั่นบัสบายมากมันยากมันไม่นางดอกไรกะเอา้าเนาะคู่เหตุผลเลยเดอ้อพี่น้องเนาะได้อ่านอยู่บัวมินเจ้าจัอาเออเห็นเพิ่นว่าโอ้มันมันตรงเหมือนบ่ตาหัวไหลบ่ตากับดับออบกแล้วว่าไอ้แล้วก็ดเ,เป็นอยู่เนาะนีะ่เนาะ,นะบัดพอมาขึ้นมาฮอตนี่เจ้าก็สลับเนาะเออนี่เออพอขึ้นมาเทิงพี่เราจังค่อยสลับพี่น้อง เพราะว่าแถวรุ่มนะดเดี๋ยวมานี่ก็สลับสลับสลับแค่นี้เออแค่ที่ก็อีกแถวเดียวเพราะว่าแถวรุ่มนี่มันมันบุคอยอ,อ่าหับดลำนักป็นอะไม่รู้หม<อ>่จะเด็กเล็กเราก็มีเล็กเหล็กเกินเออเราเอาอะไรก็ปูพี่น้องเลยนี่กะน,นเดี๋ยวตอนนี้ก็สลับแล้วสลับอืมอืมอืมเนี่ย มันกับโบทนบันไดเล็เล็กตะปูน้อยเนาะฮะนี่เดี๋ยวมานี่ก่อนสลับนึ่งเออนะเครื่องตักติดกับโบมีเนาะผ้าิมียงอันนี้มันจะเอาใสบกันเงินเออยามะไม่ได้เฮะกัดใช้ไม้ดอกนี่ฮะเออเออเออเล็กกัดชีเล่เนาะเล็กตัวไหนมีจับใส่ก่อนเลย เปินน uh, ้นตัวนี้ตัวนี้กันทีเดี๋ยวทีขานเอาทีกับบัอพ่มทำนี่อย่างว่าบัวตาบัวชันอ่าอยนยังก็คือว่าเป็นว่าให้ไปซื้อเล็กน้ำเพื่อนชาวจอยนะก้อนเพราะว่าชาวจอยแล้วมี่เล็กแต่ว่ายังบัท่านมีงบเห็ดคือกันบัวชันซื้อเล็กชาวจอยมาให้พอต้องบุญทวีก้อนบัวชัน เอฟซี่แหล่พันมนเบิ้งเบ้งเบิ้งหาเบิ้งหาจีนเองเลบอลีแล้วก็บ่าวแล้วบอลีเราเห็นเอฟซีพัเม่นว่ะโอ้แถวแรกเ่ยจะกุุ้งกรุงเลยหัวน้อยเนาะแรกจกรเือเป็นน้ำเพียกบ่เือเป็นน้ำตาบ้าตาบ่จะกก้งกองนอกบ้นจ้ะแมนบ่บังนี่นะอยากอยากวิพิษไห เนะแม่นาดูมอทวีนี่อย่าเอาหม่แล้เหรอฮะเนออ่าไม่้วเองก็ใส่าก่แด้วเาก็สาบเอาแบบนี้าบเอาเล้เยเห็ดเองเนาะงามอย่างเดียวนะงามย่างเดียว ว่ายทำมันแดดแก่กับพักพอดก็ได้เลยชาบก็ทั้งนอกก่อนก็่ทั้งในก็เพิ่งฉาบอ่าพักก็แล้วปิดใช่กำลังมาเออทำมันสวยแล้วเรียบร้อยเลยนะห้องเพือนมันมเรียบร้อ,ลอ,อแล้วเเต่จังใดจังใดก็ยากดอกเขือนว่าแหละบ่ต้องงานปลูกไปไนดะ้อื่นดอกปลูกพักวัวพักหอบรถปลู<ว>กสุดยอดเลยชาเห็น<อ>คนน้ำบันพีดคนขายยามผลนะป้าได้ปลูกทุนล้านทุนนี้ล้าน ผมกวตอนนี้งัวก็องัวกัเขาเพราะอะไรจะก่อเออปเทพืชเลยด่าเลยไมบอวะเนาะมันแก่แกบ่ได้เดยมีต้นี่แป้งมีกระปูกหอมเอาเจ้ากปูกแล้วละบ่มน้ำไว้ก่อนไดอันนี้นี่น้ำบ่มครับไ้น้มันกระแนองาช่ป่โอ้ไปเทฟืชนไปซีโรโอบ่ได้แตกบดอบ่ได้ โอเคันพี่น้องเลยอ่าจังไดก็อ่าอบมุกขอบใจละลายเนาะที่เข่ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บบุกศรขำโฆษณาพี่น้องเลยแต่ก็รคำตอบที่แล้วก็เนี่ยก็ได้แล้วเนาะแล้วก็ดินก็ได้แล้วพี่น้องเลยมีแต่ว่าที่เหลือก็ถทารองบรองยางเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะเอ้าขอบมุกขอบใจละลายอยู่ดีไม่แห้งลำรวยเงินทองบุญสุขสุขคนถ่ายคลิปนี้ขอกล่าวคข้ามาสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย